มาลุ มานี่เร็ว เร็ว มาโชว์หน่อยขอมือแมว มือแมวอยู่ไหนอืม มือแมวอยู่ไหนมือแมวอยู่ไหนแล้ว ขอมือแมวโชว์หน่อยอ่า <coughs> มิว หืม อะไรอะ มองหน้าเหรอ อีกทีนึงอะแล้ว โชว์หน่อยแล้ว ทำอะไรอะ ไหนมือแมวอยู่ไหนไหน ไปแล้ว แมวอ้วนปะเนี่ย มารู้ แล้ว ไหนขอมือแมวอีกรอบนึงเร็วลุกขึ้นมาก่อน เร็วสิลุกขึ้นมาก่อน เร็ว ไอ้แมวอ้วน มือแมวไหน อืม